สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อาจารย์ดาวจะมาสอนหนูในส่วนที่ 2 ของการทำ Simple linear regression นะคะ นั่นก็ส่วนที่นี้นะก็เรียกว่าส่วนของ Model Fitting นั่นเองนะคะอ่ะ Model Fitting เนี่ยอาจารย์ก็จะแบ่งย่อยไปอีกเป็น 4 อย่างเนาะก็คือ 1 นะคะ 1 คือการเลือกค่ะ การเลือกวิธีที่จะประมาณค่านะคะ ประมาณค่าอะไรคะ ประมาณค่าพารามิเตอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเรากำลังเลือกวิธี ประมาณค่า พารามิเตอร์นะคะ พารามิเตอร์แน่นอนค่ะ พารามิเตอร์อะไรคะลูก พารามิเตอร์ในตัว regression ของเรา เพราะฉะนั้นในตัว regression ของเราอ่ะ มันก็คือเรากำลังจะประมาณค่าไอตัว เขาเรียกอะไรอะพารามิเตอร์การถดถอยนั่นเอง นะคะ พารามิเตอร์การถดถอยเนาะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นคือตัวที่ 1 ที่เราต้องมาเลือกกันนะคะอ่ะอย่างที่2ค่ะลูกก็คือเริ่มการ fitting model ละนะคะ ก็คือเริ่มเอา y ไปมีความสัมพันธ์กับ x นะคะเนาะแล้วก็ดูว่าค่า estimate มันได้เท่าไหร่ออกมานะคะ เลือกวิธีได้แล้วก็ต้องทำอะไรลูก ก็ต้องทำกระบวนการเห็นไหมกระบวนการวิเคราะห์ ความสัมพันธ์ ใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ระหว่างอะไรคะลูกอ่ะระหว่าง y กับ x นั่นเองนะคะเนาะแล้วก็ประมาณค่า ตัวพารามิเตอร์ออกมานะคะพารามิเตอร์อะไรคะ พารามิเตอร์การถดถอยใช่ไหมลูก การถดถอยนะคะอ่ะ3 3 3เราก็จะคุยกันถึงเรื่องการทดสอบสมมติฐานนะคะ การทดสอบเห็นไหมคะ สมมติฐาน นะคะ ซึ่งพอพูดถึงการทดสอบสมมติฐานเนาะ มันก็จะเป็นเรื่องของ probability theory นั่นเองนะคะ การ test statistics ต่างๆ ที่เราเลือกใช้นะคะ ในการทำแต่ละจุดของมันนะคะ ใหญ่ๆที่เราจะทำเนี่ยนะคะ ก็คือ 1 เรื่องของทำในระดับโมเดล ในระดับโมเดลเนี่ยเราเรียกมันว่า model adequacy นะคะ ก็คือเราจะทดสอบความเหมาะสม ของตัวแบบ นะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะทำอะไรลูก อันที่สองเราจะดูในระดับตัวแปร นะคะ ก็คือเราจะดูอิทธิพล นะคะของตัวแปรอิสระที่เราใช้นั่นเองนะคะ แล้วดูเป็นยังไงลูก ดูแต่ละตัวเลย อิทธิพลของตัวแปรอิสระแต่ละตัวเลยนะคะ ในกรณีของ simple linear regression มันก็มี x ตัวเดียวเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เรา advance ขึ้นไปก็คือเป็น multiple linear regression เราก็ต้องมี x หลายตัวนะคะ เราก็จะวิเคราะห์อิทธิพลของตัวแปรอิสระนั้นนะคะ ทีละตัวทีละตัวนะคะ อิทธิพลนี้เป็น อิทธิพลของตัวแปรอิสระต่ออะไรคะ ต่อการเปลี่ยนแปลงไปของ y ที่เรากำลังสนใจอยู่นั่นเองนะคะ อ้าว 4 ลูก 4 4 ก็คือเรื่องของ model selection นะคะ เรื่องของ model selection ก็คือการเลือกโมเดลนะ การเลือกโมเดลเนี่ยมันก็จะมี criteria หรือเกณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเลือกนะคะ การเลือกโมเดลมันก็คือเหมือนการเปรียบเทียบตัวเลขโมเดลลูก ถ้าหนูมีตัวโมเดลหลาย ๆ ตัวคำถามคือหนูจะเลือกโมเดลไหนดีนะคะ ที่จะเอาไปใช้ในสุดท้ายที่เราเป็น best model ที่เราเลือกอะ best model selection นะคะ ที่เหมาะกับการนำไปทำนายผลของ y ในอนาคต เมื่อหนูมี x ตัวใหม่เข้ามานะคะ เมื่อหนูวัดค่า x นะคะ ก็ค่า x ไปแทนค่า แล้วก็ทำนายค่า y ได้เลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำอยู่นะคะอ่ะเนาะทีนี้ในการทำ model selection นะคะ ก็คือการเลือกตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะมี 2 อย่างเหมือนกันลูกก็คือ 1 คือการใช้เกณฑ์นะ เราก็จะมาดูว่าเรามีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ ที่สามารถใช้ได้นะคะ และเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขการใช้งานยังไงนะคะเนาะอ่ะอย่างที่ 2 ก็คือใช้เป็นลักษณะของกระบวนการเป็น procedure นะคะ มันก็จะมี procedure หลากหลายแบบที่เรานำมาใช้ได้ในการเลือกตัวแบบนะคะแล้วเราก็ค่อยๆดูไปทีละอย่างเนาะ อันนี้คือของ part 2นะคะที่เราจะคุยกันนะคะ part 1เนี่ยอาจารย์คุยไปแล้วเนาะ part 1คุยไปแล้วหนูก็ไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าจะรีวิวก็รีวิวเรื่องของ EDA นะคะ ก็คือการสำรวจข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสำรวจใช่ไหมคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสำรวจอาจารย์จะเรียกมันบ่อยๆว่า EDA EDA อย่างเงี้ยนะคะ การ EDA ก็คือการ explore data ของเราก่อนลูกนะคะ explore data ของเราก่อน อาจารย์เรียกมันว่า get to know your data get to know your data นะคะ ก่อนที่จะลงมือ prior to the analysis นะคะ ก่อนที่หนูจะลงมือวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะงั้นเวลาที่หนู get to know the data เนี่ยเนาะ มันก็จะมีอยู่2 step ด้วยกันลูก step ที่หนูสรุปมันด้วย number เป็นตัวแทนของข้อมูล กับ step ฉันไม่รู้จะพูดรัวพูดเร็วทำไมเนาะ แต่อาจารย์พูดแบบนี้จริงๆนะเด็กๆนะ อดทนไว้ลูกอดทน bear with me นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือเลือกการใช้กราฟนั่นเองนะคะ เราจะทำสองอย่างพร้อมกันเสมอนะคะเนาะตัวเลขกับกราฟคู่กัน ตัวเลขกับกราฟคู่กัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการสรุปเกี่ยวกับค่ากลางของข้อมูลนะคะ กับค่าการกระจายนะการกระจายนะคะ การกระจายเห็นไหมลายมือแพทย์นะคะ เสร็จแล้วก็รูปนะคะ กราฟต่างๆที่เราเลือกใช้นะคะในการวิเคราะห์ผลเบื้องต้นนะคะ ซึ่งย้อนไปดูวิดีโอเก่าแล้วกันนะลูกนะนะคะอ่ะส่วนในเรื่องที่ 3 และ4อ่ะก็จะเป็นเรื่องถัดไป เดี๋ยวพอถึงเวลาก็ค่อยคุยกันนะคะ นั่นก็คือให้หนูทราบไว้ก่อนว่าเมื่อใดก็ตามที่หนูเลือกใช้ statistical method ไม่ว่าจะเป็นใน method ไหนก็ตามนะคะ statistical method เนี่ยมา proof มาด้วย mathematics นะคะ mathematics เพราะฉะนั้นการ proof เหล่านี้ค่ะจะภายใต้ condition หรือเงื่อนไขเสมอนะคะ นั่นหมายความว่าไงคะพอเราเนี่ยเป็น user เห็นไหมเราเป็น user ที่นำไปใช้เป็นผู้ใช้งานนะคะ เรามีหน้าที่ obey ไปกับเงื่อนไขต่างๆที่กำหนดนั่นเองนะคะแล้วถ้าหนูไม่ obey ล่ะอาจารย์ถ้าหนูไม่แบบไม่โอเค ไม่ต้องสนใจมันเลย เงื่อนไขมันคืออะไรมันเป็นยังไงหนูก็จะนำไปใช้ตัดสินใจได้ไม่ดีนั่นเองค่ะ It's not the end of the world แต่ว่ามันทำให้การตัดสินใจของหนูมีความผิดพลาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากหนูไม่ปฏิบัติตามกฎที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นใน statistical methods เนี่ยนะคะ หนูจำเป็นต้องเช็คเงื่อนไขการใช้งานเสมอนะคะ อันนี้มันทำให้ฝั่ง statistical learning กับ machine learning เนี่ยแตกต่างกัน เพราะว่า machine learning เนี่ยเขาใช้ machine ไม่รู้ machine ในการ learn ในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย assumption เขาจะ free นะคะ เราจะเรียกมันว่า assumption free คือไม่มี assumption ที่หนูต้อง consider นะคะ ในขณะที่เวลาหนูเป็น statistical learning เพราะฉะนั้นมัน learning ด้วย statistics statistics based on probability theory based on mathematics equation นะคะ ซึ่งในการทำเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขของการ proof อยู่นะคะ มีการเงื่อนไขของการทดสอบอยู่ของการพิสูจน์สูตรของการได้มาซึ่งสิ่งที่เขาเป็นหน้าตาเป็นเขาเรียกว่าอะไรสมการทางคณิตศาสตร์ที่ให้เรานำไปใช้งานนะคะ เราไม่สามารถใช้ได้ทันทีค่ะ เพราะว่าสมการเหล่านั้นหรือหลักการเหล่านั้น หรือแนวคิดเหล่านั้น หรือ concept เหล่านั้นเนี่ยมันเกิดภายใต้เงื่อนไข 1 2 3 4 5นะคะ เพราะฉะนั้น2ลูกเนี่ยค่ะ statistical learning กับ machine learning อ่ะเขาก็วิ่งแข่งกันนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่ง statistical learning เนี่ยก็จะมี strict assumption นะคะ แล้วก็ฝั่ง machine learning เนี่ยก็จะมีเป็น assumption free ทั้ง2 method อะไรดีกว่ากัน โอ้ย machine learning assumption free น่าจะง่าย statistical ดูเหมือนเรื่องมาก เด็กๆต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะลูกว่าแต่ละวิธีการในโลกใบนี้ค่ะ มันมีจุดด้อยจุดเด่นของมันทั้งนั้นนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นการ learning ทาง stat หรือการ learning ทาง machine วัตถุประสงค์ของนักวิเคราะห์ข้อมูลที่ดี ผู้เรียนรู้ข้อมูลที่ดี วัตถุประสงค์ของพวกเรามีอย่างเดียวกันค่ะ คือสร้างสมการการทำนายที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดเพื่อใช้ในการตัดสินใจเนาะนั่นคือ key เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเถียงกันนะคะ ทดลองไปเลยค่ะ ทดลองตามเงื่อนไขการใช้งานของแต่ละซีรีส์ไปนะคะอ้าว กลับมาที่เรื่องของ model fitting ของเราจ้า นะคะอ่ะ model fitting ลูกนะคะ ก่อนที่อย่างอื่นอย่างใดเลย เราจะไป fit โมเดลได้ เราต้องรู้จักหน้าตาของโมเดลก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ simple linear regression เนี่ย มันคือการหา relation ระหว่างไอตัว x กับตัว y เนาะ การหา relation กับในระหว่างตัว x กับตัว y หรือการหาอิทธิพลของ x ที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงไปของ y นะคะ general form นะคะ ก็คือเรื่องนี้ general form ก็คือเป็นลักษณะของ linear model นะคะ เป็นลักษณะของ linear model เนาะนะคะ linear model ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ลูก y เท่ากับ beta 0บวก beta 1 x 1นะคะ แล้วก็ epsilon อาจารย์ดาวใช้ x 1เนาะนะคะ เพราะว่าพอเราไป extension เป็นเรื่องของ multiple แล้วเนี่ย เราจะเป็นบวก beta 2 x 2บวก beta 3 x 3จนถึงบวก beta p x p นะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็เลยเขียนเป็น x 1นั่นเองนะคะ หรือเด็กๆจะเขียนโดยไม่มีคำว่า 1 ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ อาจารย์แค่ต้องการให้ไอตัว beta 1กับ x 1มันไปด้วยกันเท่านั้นเองนะคะเนาะอ่ะทีนี้หนูจะเห็นว่าสมการตัวนี้นะคะ y ก็คือเป็นตัวแปรอะไรนะลูกทบทวนไปด้วยเลยเนาะนะคะอาจารย์พูดซ้ำนะ ถ้าใครฟังมาตั้งแต่เลคเชอร์แรกๆเนี่ย มันก็จะได้ฟังอาจารย์ซ้ำๆไปเนาะก็เหมือนหนูได้ทวนไปด้วยนะคะ ตัวแปร y ก็คือตัวแปรตอบสนองนะคะเปล นะคะ แล้วก็ ตัวแปร x นะคะ ก็คืออะไรลูก ตัวแปรอิสระ นะคะ หรือตัวแปรที่เราใช้ในการอธิบาย y นะคะเนาะ บีตา0ค่ะ บีตา0ก็คือ พารามิเตอร์การถดถอยของตัวแบบนะคะเนาะพารามิเตอร์ตัวไหนคะ พารามิเตอร์สัมประสิทธิ์ค่าคงที่ค่ะ สัมประสิทธิ์นะคะ ค่าคงที่ นะคะเนาะแล้วบีตา1คืออะไรคะก็เป็น regression parameter ค่ะเนาะที่เราสนใจ ซึ่งมันจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ อะไรลูกความชัน นั่นเองนะคะ หรือบางทีเขาก็จะเรียกสัมประสิทธิ์การถดถอยก็คือตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าให้เรารู้ว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรนะคะ อยู่ที่ตัวบีตา1นี่เอง เนาะส่วน error ค่ะ ส่วน error ก็คือ error ใช่ไหม error คือ noise error คือสิ่งที่มันบ่งบอกถึงอย่างนี้ลูก no perfect function นะคะ ก็คือไม่มีความสัมพันธ์ในโลกนี้ใด ๆ ที่จะไม่มี error ไม่มีการวัดใด ๆ ที่จะไม่มี error ไม่มีอะไรที่เท่ากัน 100% ความหมายคือไม่มีทางที่ y จะเท่ากับ x 100% ในข้อมูลจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงข้อมูลจริงนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือมันเขาเรียกว่ามันจะ vary นะคะ ไปตามเรื่องของการวัดในแต่ละครั้งนะคะเนาะเพราะฉะนั้น noise ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยนะถ้าเราทำได้ดี noise มันก็จะน้อย error มันก็น้อยตามนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราทำการวัดได้ไม่ดีนะคะ หรือมันมีความผิดพลาดแหละ มันไม่มีทางที่ไม่ว่าจะเราทำด้วย machine ก็ตาม เครื่องจักรใดๆก็ตาม มันก็มีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ error นะคะ ตัว epsilon ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ perfect นั่นเองนะคะ แล้วถัดมาค่ะทางขวามือนะคะ ทางขวามือเนี่ยก็คือเด็กๆต้องเข้าใจไอ้ตัว notation ก่อนนะคะ notation ที่เราใช้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนูมอง data structure นะคะ เป็น row กับ column นะคะ data structure เป็น row กับ column แล้วเนี่ย หนูต้องเข้าใจว่าในแต่ละ row นะคะ ในแต่ละ row ของเราเนี่ย มันเทียบเคียงกับตัว subject หรือว่า observation นะคะ ที่เราวัดนะคะ เพราะฉะนั้นการเทียบเคียงเหล่านี้ค่ะ ก็จะวิ่งตั้งแต่ i นะคะ i เท่ากับ 1 2 ตึ๊ดตึ๊ดจนถึง n นะคะ โดยที่ n ก็คือตัว sample size n คือ sample size นะคะ ก็คือขนาดตัวอย่างนั่นเองนะคะ เนาะอ่ะทีนี้ในส่วนของคอลัมน์นะคะ ตัวคอลัมน์เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกของจำนวนในฐานะของ data structure ใน regression นะคะ จะเป็นจำนวนของ predictor คือจำนวนของ x นะคะ ดังนั้นเนี่ย j นะคะ ก็จะวิ่งตั้งแต่คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 นะคะ จนถึงคอลัมน์ที่ p นะคะ โดย p เนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนนะคะ number of predictor นะคะ แบบนี้เนาะนะคะะแต่ในกรณีที่เป็น SLR นะคะ SLR เนี่ยแน่นอนค่ะ p ของเราจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอนะคะ Simple linear regression ก็กำหนดคำว่า simple ด้วย x เท่ากับ 1 ตัวนะคะอ่ะทีนี้แต่ว่า data structure จริงๆ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของขนาดของ matrix data matrix ที่เรามีนะคะ data matrix ที่เรามีเนี่ย มันจะเป็นขนาดเท่ากับ n กับ p บวก1เนาะนะคะ โดย p เนี่ย number of predictor ใช่ไหมลูก ส่วน y คอลัมน์อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนคือคอลัมน์ที่บรรจุค่า y อยู่นั่นเองนะคะะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเขียนในเทอมของแต่ละ row นะคะ มองเป็นตัว matrix ไอตัวแบบแต่ละแตกออกมาเป็นแต่ละ row เลยนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ห้อยแบบนี้นะคะ ก็คือไอตัวค่าที่เราสังเกตได้เนาะ ค่าที่สังเกตได้นะคะ ก็คือเป็น yi นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือค่าค่ะลูกค่านะคะ ค่าที่เราสังเกตได้หรือค่าที่เราวัดได้ นะคะ ค่าที่วัดได้เนาะนะคะ ค่าที่วัดได้คือค่าที่ measure ได้นะคะ จากข้อมูลจริงคือจากสถานการณ์จริงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น yi y เล็กเนี่ยเราจะถือคือว่ามันคือเป็นค่านะคะ ค่าที่เราวัดได้นะคะ จากอะไรลูกจาก observation ที่ 1 นะคะเนาะนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ yi นะคะแล้วทีนี้พอ xi ก็เป็นกรณีเดียวกันลูกเป็นค่านะคะเป็นค่าของ observation ที่ i นะคะที่เราวัดได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพอใช้ notation เป็นตัวเล็กนะคะให้เด็กๆเข้าใจว่ามันคือค่าที่วัดได้นะคะเนาะไอตัว epsilon นี้ก็เหมือนกันนะคะepsilon i อาจารย์ก็ใช้วิธีใส่เป็น epsilon i เนาะจริงๆอีกแบบหนึ่งที่เขาใส่กันอาจจะแบบใส่เป็นแบบ ei อย่างนี้ก็ได้นะคะเป็น ei แบบนี้ก็ได้นะคะมันจะได้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กไปในทางเดียวกันเนาะนะคะแต่ก็ให้เด็กๆเข้าใจว่ามันใช้สลับกันไปสลับกันมาได้นะคะขอให้ดู terminology มันดีๆก็คือ terminology คือนิยามนะจ๊ะ terminology นะจ๊ะนะคะเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเขียนคำว่า y ใหญ่ x y ใหญ่ x ใหญ่เนาะมันคือบ่งบอกถึงคำว่าแบบเป็นตัวแปรนะคะหรือเด็กๆก็จะเรียกว่ามันคือชื่อตัวแปรก็ได้นะชื่อของตัวแปรนะคะและในตัวแปรนั้นๆน่ะหนูวัดค่าได้เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นค่าที่วัดได้เท่าไหร่เนี่ยมันคือค่าไอตัว y เล็กนะคะแบบนี้นะรู้นะค่ะนั่นก็คือการบ่งบอก notation ก่อนนะว่า variable เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนจริงๆถ้าเราเขียนเป็นลักษณะแบบนี้เนาะมันก็ลักษณะเขียนเป็นลักษณะของ vector form นะคะหรือว่าเป็นลักษณะของ matrix form นะคะแบบนี้นะส่วนอันเนี้ยก็เขียนเป็นลักษณะของ observation I นะคะก็คือใน list ไปในแต่ละ row ก็คือเขียนไปในเทอมของค่าจริงที่วัดได้นั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือค่าจริงที่วัดได้นั่นเองนะคะเนาะว่าในแต่ละตัวแปรตัวแปร y ค่าจริงที่วัดได้ของ observation ที่ 1 มีค่าเท่ากับ y i เท่ากับ1เห็นไหมเพราะฉะนั้นของ observation ที่ 2 ใช่ไหมคะก็คือค่าที่วัดได้ก็คือ y i เท่ากับ2แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้นไปเรื่อยเหมือนง่ายๆเหมือนนักเรียนคนที่1อ่ะ y เนี่ยชื่อตัวแปรคือคะแนนสอบนะคะก็จะมีค่าได้ตั้งแต่0ถึง100คะแนนอย่างนี้ใช่ไหมลูกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่1เนี่ยนะคะก็คือค่า yi ที่ y 1 y ห้อย1ก็จะได้80คะแนนเต็ม100อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่2เพราะฉะนั้นก็เป็น y ห้อย2อย่างเงี้ยนะคะ y 2เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ70คะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะพอมองเห็นภาพนะคะพอถัดมาค่ะหนูอันเนี้ยเขาเรียกว่า linear model นะจ๊ะย้ำจ้า